เราจะสวดมนต์ให้ฟัง สมันตา จักวาเรสุอัตระกชันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสกโมกดัง สเกกเมจรูเปกิริสิขระตเตจันตริเค วิมาเน ดีเประเทจกาเมตรุวนกะหเนเกหวทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเดวาชรธรวิสเมยัคขคันธปนากัง ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ บุทธสนการโรอะยัมภดันตา ธัมมสวนการโรอะยัมภดันตา สังฆปยิรุปาสนการโร อะยัมภดันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพดัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพดังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพดัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดัง มหาการุณิโกนาโถอาทายาสัพพปานินาง โอเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวะเชนะมาหุนตุสัพพุปดวัง มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวะเชนะมาหุนตุสัพพุปดวัง มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวะเชนะมาหุนตุสัพพุปดวังบาหุงเวสรนังยันติปปาตาเดวนานิจัง อารามรุขเจตยานิมานุสาพยตชิตังเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมากัมมาสัพพดุขาปมุจติ โยจะบุทันจะธัมมันจะสังขันจะสรณังคโต จาตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติ ดุขังดุขาสมุปปาดังดุขาสัจจะติกมัง อาริยันจะทังกิกังมากังดุขุปสมกามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมากัมมาสัพพดุขาปมุจติติ ยะถาปิเสราวิปุรานะภังอาหาจาบปตังสมันตานุปริยโยงนิโพเทนตาจตุดิสามเอวังชราจมัจจุจาอธิวตันติปานิโน คติเยบรามเนเวเสสุเดจันดารปุกุเส นาจินจิปริวัชเชติสับะเมวะพิมัตตินะตถาหทินังภูมินารธานันปติยามนาจาปิมันตยุเทนาสกาเชตุงทเนนวาม ตาสมาหิปันติโตโปโสสัมปสังอัตมัตตโน บุตเทธัมเมจะสังเคจาทีโรสัทธังนิเวสเย โยธัมมจาริกายเยนะวาจายอุดเกตสา อิเทวานังปสังสันติเปจาสเกปโมดติ ยาสสัทธาตถาคเตอาจราสุปฏิทิตา สีรัญจยัสสกรายานังอริยกันตังปสังขิตังสังเคปัสสะโดยัสสติอุชุภูตัญจดัสนังอาดาริโดติตังอาหูอาโบกันตัสสะชีวิตังตัสมาสัทธันจะสีรัญจาปัสสะดังธรรมดัสนังอนุยุนเชทเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติ โยจักขุมาโมหะมาราปะกโท สามังวะบุตโธสุขโตวิมุตโต มาราสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเชมังชนะตังวิไดยังบุตธังวรันตังสิราสานามามิโลกัสสานาทันจวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสสาธุดาเสสิโรกัสวิสุทธิมากังนิยานิโกธรรมตระสธาเรสาตาวโหสันติกโรสุกินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปดารังอุปสันตดาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิย ธัม สัทธัมมเสนาสุขตานุโกโย โลกัสสะปาปูปกิเรสเชตังสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิริตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิบุทธานุบุทธังสมาสีระเดเทงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัมพุทเทอัตวิสัญจะ อาดาวาดาสัญจะสหัสเกมปัญจสตาสหัสสาเนนะมามิสิริสาหังเตสังธัมมันจะสังขัญจาอาดเรนะนะมามิหัง นามาการานุภาเวนะหันตวาสเบปดเวงอเนกันตรายาปิวินาสันตุเสสโต สัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจาจตุวิสติสหัสเกมดาสสตาสหัสเดนะมามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังขัญจาอาดเรนะนะมามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสเบปดเวงอเนกันตรายาปิวินาสันตุเสสโต สัมพุทเทนะวุตระสเตอัฏฐจตาริสัสหัสเก เวสติสตาสหัสเนนะมามิสิรสะอหังเตสังธรรมันจะสังคัญจาอาดเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันโตวะ สัพเบปตเว อเนกันตรายาเปเวนัสันตุอาเส สาโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทานะโมมหาสังฆสสะปิวิสุทธสีรดิทิโน นะโมมาตยารทัสสะรัตนตยสสะทุกังนะโมมากาติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินะโมการปภาเวนาวิกาชันตุปดวามนะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพดามนะโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวาบหุเดวามนุสาจามังคารานิอคินตยุงอากังขมานาโสตานังบารุหิมังคารมุตตมังอาเสวนาจบารานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเดสวาโสจาปุเบจกตาปุญญตังอาตสัมมาปณิธิจาเอตัมมังคารมุตตมังบาหุสัจจันจะสิปัญจาวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังปุตตดาราสสังฆโห อนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังดานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังฆโห อนาวชานิกัมมานีเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามาจาปานาจะสัญญโม อาปามาโดจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมัง การวจานิวาโตจาสันตุทิจกตัญญุตาการเรนะธรรมสมนังเอตัมมังคารมุตตมังขันเตจะโสวจัตสตตาสมนานันจะดัสนังการเรนะธรรมชากัจฉาเอตัมมังคารมุตตมัง ตาโปจะบรมจริยัญจาอริยสัจจานัสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสะโรกธัมเมหิกิตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาดิสาดิกตวานาสัพพธรรมปราชิตังสัพพดาโสทิงกาชันเตตันเตสังมังคารมุตตมันติ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภมมาเนวายานิวันตริเค สัพเบวบูตาสุมนาภวันตุอาโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมหิภูตานิสามิตัสเบ เมตังกโรธามานุสยาปจายะดิวาจารโตจหารันติเกบเรงตัสมหิเนระคตาอปมาตังยันจินจิวิตังอิทวาหุรังวามสกเกสุวายังรัตนังบณิตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิดัมปิบุเทรัตนังบณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตังมณีตังยดัจจกาสกยมุนิสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจีอิดัมปิธัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมบุตเสโทปริวันนเยสุเกงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติ อิดัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสทางจตาริเอตานิยุกานิโหนติเตดะขิเนยสุขตัสสาวกาเอเตสุดินานิมหาปราณิอิดัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตามนัสสาดันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตาปตังวิไกหะราธาพุทธานิพุติงปุญชมานาอิดัมปิสังเครัตนังมณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะทินดกิโรปทวิงสิโตสิยาจตุพีวาเตปิอสัมปกัมปิโยตทุปมังสัพปุริสังวดามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิดัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเดสิตานิจินจาปิเตโหนติภุสัพปมาตังนาเตภวังอัฏฐมามาดิยันติเอดัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวาสาดัสนะสัมปดายะตยัสสุธรรมาชหิตาภวันติสกายดิติวิกิจิสิตัญจะสีรบาตังวาเปยดาติกินจิจตุหาปายหิจวิปมุตโต ชาจาปิธานานิอปโบกาตุงเอดัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรปิปาปะกังกายเยนะวาจายุระเจตสาวาอบโบโสตัสสะปฏิชดายะอบปตาติธาปดัสสวุตตังอิดัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะนาปกุมเบยถาภูสิตะเก กิมหานามาเสปตมัสมิงกิมเห ตาทุปมังธรรมวรังอเดสยีนิพพานกามิงปรมังหิตายะอิดัมปิบุเทรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโรวรัญยุวรโดวรหโร อนุตตโร ธรรมวรังอเดสยีอิดัมปิบุเทรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตกิตายติเกภวสเมงเตขีนบีชาวิรณิชันดานิบันติทีรายทายัมปดิโป อิดัมปิสังเกรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวยานิวันตริเค ตถาคตังเดวมนุสปูชิตังบุตทังนามัสสามาสุวัเทโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวยานิวันตริเค ตถาคตังเดวมนุสปูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัเทโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวยานิตริเค ตถาคตังเดวมนุสปูชิตังสังฆังนามัสสามาสุวัเทโหตุ กรณียมัทธกุสเรนายันตังสันตังปดังอภิสเมจาสาโกโอชุจาสุโหชุจาสุวโจจะสามุดุอนาติมานิสันตุสโกจาสุภาโรจาอปะจิโจจะสระหุกวุติสันตินตริโยจานิปาโคจาอปกาโภกุเรสุอนานุคิโท นาจะคุดังสมาจเรจินจีเยนะวินยูปเรปะวดยงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเบสตาภวันตุสุขิตตาเยเกกิปานภูตเทตสาวาทาวราวะอนวเสสามดีคาวเยมหันตวามัชฌิมารัสกะอนุกทุรามดิทาวาเยจะอดิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเบสตาภวันตุสุขิตตานะปโรปรังนิกุเบธานาติมันเยถกถะกินันจินจิบยาโรสนาปฏิกาสัญญานัญญมัญญสดุขมิชยามาตายธานิยังปุตังอายุสะเอกปุตตมนุรักเขมเอวัมปิสัพพภูเตโสมานะสัมภวเยปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภวเยปริมาณังอุทังอโทจตริยัญจะอสัมบาทังอเวรังอสัปปตังติทันจรังนิสินนวาสยานวายาวตัสสวิคตมิโท เอตังสติงอธิเทยามพระมเมตังวิหารังอิธามาหุดิทินจะอนุปคัมมสีรวาดัสเนนะสัมปันโน กาเมสุเวนยเคทังนาหิชาตุขปเสยังปุนเรติติ วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเม จัปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกัณหาโกตมะเกหิจาอาปาดเกหิเมเมตังเมตังเดตะปะเกหิเม จาตุปเดหิเมเมตังเมตังมหุปเดหิเม มามังอปดโกหิงเสมามังหิงสีดิปาดโก มามังจตุปโดหิงเสมามังหิงสีบหุปโด สัพเบสตาสัพเบปานาสัพเบภูตาจะเกวรางสัพเบภัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมังอัปมาโนบุตโธ อัปมาโนธัมโม อัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสริงสปาเดอหิวิชิกาสตบเดอุนานาภิสรบุโมสิกากตเมระคากตเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง อุเดตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัทวิปภาโส ตังตังนามาสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยจักขุตาวิหาเรโมดิวสังเยบรามนาเวทบุสัพพธรรมเม เตเมนะโมเตจะมังปารยันโต นะมัตถุบุทานังนะมัตถุโพธิยังนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโซปริตังกตวาโมโรจรติเอสนัง อาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยจักขุตวิหาเรมุรติง เยบรามนาเวตกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตตมังปารยันโตนามัตุบุทธานังนามัตุโบธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโซปริตังกตวาโมโรวาสมกปยี ติวิปัสสติโรเกสิระคุโนสัจจังโสเจยนุดยังเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามนุตตรังอาวชิตวาธัมมะพรังสริตวาบุพเกสิเน สัจจะปรามวาสายาสัจจกิริยามกาสหังสันติปะคะอปตนาสันติปาดาอวัญจนางมาตาปิตาจนิขันตาชาตเวดปฏิกมาสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิเคียงวัชเชสิโสรสากริสาเดปุตกัง ปุต วาเชสิโสรสากริสานิอุดกังปตวายธาสิเคียสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมิติ อรัญเยรุขมูเรวาสุญญาคาเรวาจะภิกขโว อนุสเรธาสัมบุตทังพยังตุมหากโนสิยาโนเกบุตทังสราสเรยธาโรกาเสทังนราสพัง อาถาธรรมังสเรยธานิยานิกังสุเดสิตังโนเกธัมมังสเรยธานิยานิกังสุเดสิตังอาถาสังฆังสเรยธาปุญญเขตังอนุตตรังเอวังพุทธังสรันตานังธัมมังสังฆัญจะภิกขโว พะยังวาชัมพิทัตตังวาโรมาหังโสนเหสติ ติวิปัสสิสานมัตุ จักขุมันตัสสะสิริมโต เสขิสปีนมัตุสัพพภูตานุกัมปิโน เวสสะพุสานมัตุนะหาตกัสสะตปัสสิโน นามัตุนามัต นามัตุกกุสันทัสสะมารเสนาปมันิโน นามัตุกกุสันทัสสะมารเสนาปมันิโน โกนาคณมัสสนมัตโตบรามนัสสะวุสีมโต กัสสะปัสสนมัตโตวิปมุตตัสสะสัพพติอังคีราสสะนามัตโตสักยพุทธัสสะสิริมโต โยอิมังธรรมะมเดเสเสสบาดุขาปนุรนังเยจาปินิพุตาโรเจยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอปิสุนามหันตาวิสสารดาหิตังเดวมนุสสานังยังนมัสสันติโกตมังวิจาจารณสัมปันนังมหันตังวิตสารดังวิจาจารณสัมปันนังบุตทังวันดามโกตมันติ นะโมเมสัพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมทังกโรมหายโส สารนังกโรโลกหิโตดีปังกโรชตินทโร โกนทัญโยชตาปาโมโค มังคโรปุริสาสโพสุมโนสุมโนทิโรเรวโตรติวัฒโน โสภิโตคุณสัมปันโนอโนมนัสสีชนุตโม ปะดุโมโรกปะโชโตนารโตวรสารทิยปะดุมุตตโรสตตาสาโรสุเมโตอปติปุคโร สุชาโตสัพโกระโกปิยดัสสีนาราสโพ อัฏฐาดัสสีการุณิโกธรรมดัสสีตะโมดุโด สิทธโตอสโมโรเจติโสจะวรตังวโร ปุโสจะวรโดบุตโธวิปัสสีจะอนุปโม สิกขีสบาหิโตสัทธาเวสภูสุกดายโก กากุสันโธสันทาวาโหโกนาคามโนรนันชโห กัสสโปสิรคัมปโนโกตโมสกยปุงคโว เอเจตันเดจะสัมพุทธาอเนกสตาโกตโย สัพเบบุทธาอสมสมาสัพเบบุทธามหิติกา สัพเบดัสสะบรุเปตาเวสารเจหุปากตา สัพเบเตปฏิจานันติอาสพันธานามุตตมังสีหานาดังนาดันเตเตอปริสาสุวิสารดาบรหมจักกังปวะเตนติโรเจอปฏิวัติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัฏฐารสหิดายกาดวติงสารคโนเปตาสีตยานุปยัญชนะตรามบยานปภายสุปภาสเบเตเอเตมุนิสเบเอเตมุนิกุญชราบุทธาสัพพัญญุโนเอเตสเปชีนาสวาชินา มหปภามหาเตชามหาปัญญามหาปรามมหาการุณิกาธีราสเบสานังสุขาวหามดีปานาถาปฏิทาจาตานาเรนาจปานินังหาติบันโทมหาสาสาสรณะจหิเตสิโน สาเดวกัสสโรกัสสะสเบเตปรายนามเตสาหังศิรสาปาเดวันดามิปุริสุตตเม วาจสามนัสสะเจวาวันดาเมเตตถาคเต สยเนอาสเนธาเนขมเนจาปิสัพดาสดาสุเขนารัคันโตบุทธาสันติกราตุวังเตหิตวังรคิโตสันโตมุโตสัพพะเยนะจังสัพพโรคาวินิมุโตสัพพสันตาปวัชิโต สัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะเตสังสัจเจนะสิเรนะขันติเมตตาบเรนะจาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาปุรติมัสมิงดิสาภาเคสันติภูตามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาดักขินัสมิงดิสาภาเคสันติเดวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ปัจจิมัสมิงดิสาภาเคสันตินากามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอุตรสมิงดิสาภาเคสันติยคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาปุริมาดิสังทัตตรัตโทดักขิเนนะวิรุณหโก ปัจจิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังเดสังจตารโรเตมหาราชาโรกปารายสสิโน เตปิตุมหิอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอากาสัทธาจะภุมมัทธาเดวานาคามหิติกาเตปิตุมหิอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจานัตถิเมสรนังอัญญังมุตโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชดาโหตุเตเชมังครังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชดาโหตุเตเชมังครังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชดาโหตุเตเชมังครังยานจินจิรัตนังโรเจวิชติวิวิทังปุถุรัตนังพุทธสมังนาทีตัสมะโสถีภวันตุเต ยานจินจิรัตนังโรเจวิชติวิวิทังปุถุ รัต รัตนังธรรมสมังนาทีตัสมะโสถีภวันตุเตยันจิจิรัตนังโรเจวิชติวิทังปุถุรัตนังสังฆสมังนาทีตัสมะโสถีภวันตุเตสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเดวามนุสนังพุทธเตเชนะโสตินานาทันตุปตวาสัพเบ ดุขาวูปาสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาทันตุปตวาสัพเบพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสัพเบ โรคาวูปสเมนตุเต โบชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิตโยตถานวิริยัมปิติปัสสติโบชังคาจตถาปเรสมาดุเบขโบชังคาสเตเตสบดัสสินามุนินาสมดักขาตาภาวิตาบหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายจะโบธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะสวติเตโหตุสัพพดาเอกสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจักสปังกิราเนตุเกเตดิสวาโมคคัลลาโมคคัลลานันจะ กิราเนตุเกดิสวาโพชังเคสตสตเดสยิเตจะสร้างอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคเนเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพดาเอกดาธรรมราชาปีเกรัญเยนะปิปิริโต จุนดัตเทเรนะตัญเยวาพนาเปตวานาสาตรังสัมโมทิตวาจะอาบาดาตัมหาวุธาสิทานาโส เอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพดาปะหินาเตจะอาบาธาตินันนัมปิมเหสินังมัคคาหัตถกิเรสาวาปตานุปติธรรมตังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพดา ยันดุนิมิตังอมังครัญจาโยจามานาโปสกุณาสสโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตังบุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันดุนิมิตังอมังครัญจาโยจามานาโปสกุณาสสโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันดุนิมิตังอมังครัญจาโยจามานาโปสกุณาสสโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ดุขปตาจนิดุขาพยปตาจนิพยางโสกปตาจนิโสกาหุนตุสเบปิปานิโน เอนตวตาจะอัมเหหิสัมปดังปุญญสัมปดังสัพเบเดวานุโมดันโตสัพพะสัมปติสิทธิยังดานังดาดันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพดังภาวนาภิรตาหุนตุกัจฉันตุเดวตาคตังสัพเบบุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังบลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส ครบทุกสูตรขออนุญาตสต็อปนะ